ธรรมบทภาค 7 นิรยวรรควรรณนาเรื่อง บุตรเศรษฐีชื่อเขมกะ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภบุตรเศรษฐีชื่อเขมกะ ซึ่งเป็นหลานของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าจัตตาริฐานานิเป็นต้น เขมกะเป็นนักเลงเจ้าชู้ ถูกจับถึง3ครั้งดังได้สดับมา นายเขมกะนั้นเป็นผู้มีรูปสวย โดยมากหญิงทั้งหลายเห็นเขาแล้ว ถูกราคะครอบงำ ไม่สามารถจะดำรงอยู่ตามภาวะของตนได้ แม้เขาก็ได้เป็นผู้ยินดียิ่งในปรทารกรรมเหมือนกัน ต่อมาในเวลากลางคืน พวกราชบุรุษจับเขานำไปแสดงแด่พระราชา พระราชามิได้ตัดอะไรกับเขา ด้วยทรงดำริว่าเราละอายต่อมหาเศรษฐี แล้วรับสั่งให้ปล่อยไป ฝ่ายนายเขมกะนั้นก็มิได้งดเว้นเลย ต่อมาอีกพวกราชบุรุษก็จับเขาแล้วแสดงแด่พระราชาถึงครั้งที่สองที่สาม พระราชาก็รับสั่งให้ปล่อยเช่นเคยมหาเศรษฐีทราบเรื่องนั้นแล้ว พาเขาไปสำนักพระศาสดา กราบทูลเรื่องนั้นแล้วทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดแสดงธรรมแก่นายเขมกะนี้ พระศาสดาทรงแสดงโทษแห่งปรทารกรรม พระศาสดาตรัสสังเวคกถาแก่เขาแล้ว เมื่อจะทรงแสดงโทษในการเสพภรรยาของคนอื่น ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า นระผู้ประมาทชอบเสพภรรยาของคนอื่น ย่อมถึงฐานะสี่อย่างคือ การได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นที่หนึ่ง การนอนไม่ได้ตามปรารถนาเป็นที่สอง การนินทาเป็นที่สาม นรกเป็นที่สี่ได้สิ่งมิใช่บุญอย่างที่หนึ่ง คติลามกอย่างหนึ่ง ความยินดีของบุรุษผู้กลัวกับด้วยหญิงผู้กลัวมีประมาณน้อยอย่างหนึ่ง พระราชาย่อมลงอาชญาอันหนักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนระไม่ควรเสพภรรยาของคนอื่น แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าฐานานิได้แก่เหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย บทว่าปมัตโตได้แก่ประกอบด้วยการปล่อยสติ บทว่าอาปัจจติคือย่อมถึง บทว่าปรทารูปเสวี ความว่าเข้าไปเสพภรรยาของคนอื่นอยู่ ชื่อว่ามักประพฤตินอกทาง บทว่าอาปุญญลาภังได้แก่การได้อกุศล บทว่าณนิกามะไสยัง ความว่าบุคคลนั้นไม่ได้การนอนอย่างที่ตนปรารถนา ย่อมได้การนอนตลอดกาลนิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งตนไม่ปรารถนา บทว่าอปุญญลาโภจะความว่าการได้สิ่งอันไม่เป็นบุญนี้อย่างหนึ่งคติอลามกกล่าวคือนรกเพราะสิ่งอันไม่เป็นบุญนั้นเป็นเหตุอย่างหนึ่งย่อมมีแก่บุคคลนั้นอย่างนี้ 2บทว่าระตีจะโถกิกาความว่าแม้ความยินดีของบุรุษผู้กลัวนั้นกับหญิงผู้กลัวมีประมาณน้อยคือมีนิดหน่อย บทว่าครุกังความว่าอันหนึ่งพระราชาย่อมลงอาชญาอย่างหนักด้วยสามารถแห่งการตัดมือเป็นต้น บทว่าตัดสมาเป็นต้นความว่าบุคคลผู้เสพภรรยาของคนอื่นย่อมถึงฐานะทั้งหลายมีสิ่งไม่ใช่บุญเป็นต้นเหล่านั้นเพราะฉะนั้นนระจึงไม่ควรเสพภรรยาของคนอื่น ในการจบเทศนานายเขมกะดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วตั้งแต่นั้นมามหาชนยังการให้ผ่านไปอย่างสบาย บุรพกรรมของนายเขมกะถามว่าก็บุรพกรรมของนายเขมกะนั้นเป็นอย่างไรแก้ว่าดังได้สดับมาในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเขาเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดยกธงทองสองแผ่นขึ้นไว้ที่กาญจนสตูปะของพระทศพลแล้วตั้งความปรารถนาไว้ว่าเว้นหญิงที่เป็นญาติสาโลหิตเสียหญิงที่เหลือเห็นเราแล้วจงกำหนัดนี้เป็นบุรพกรรมของเขาด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้น หญิงของคนเหล่าอื่นเห็นเขาในที่เขาเกิดแล้วจึงไม่สามารถเพื่อจะดำรงอยู่ตามภาวะของตนได้ดังนี้แล เรื่องบุตรของเศรษฐีชื่อเขมกะจบ